ไป ยังมา เชื่อง สบายดีกันตอนเช้าๆพี่น้องเอ้ยมันตื่นแต่ เดี๋ยวๆสบายดีอืม มันตื่นแต่ตีห้าพี่น้อง ตอนนี้ข้างของเขาเขานำแล้วจังลงมา ไปมาพี่ สิหอดจากเถื่ออยู่บ่นี่นะไปมามา ไปไปมาไว้มาไว้ ผูกลงน้ำพอผูกไป มาไว้ มา มา มามามา ไป ไปไปไว้เสียงเพลงแองอยู่นี่ไปไปมาไว้ หิมาหิมา หิมาไว้มาไว้ มือนี่เป็นมืออัน ปลากกแหกหน้าพี่น้องคือพ้นสิตกนี่แหละ เป็นมือปลากกแหกหน้า ไถหน้าไว้ เอื้อนมาปลากกแหกพี่น้อง มือนี้เป็นมืออัน ปลาแมงหัวควายอะไรเลย เป็นมือวันฟูพี่น้อง มือผู้ของปีนี้นะพี่น้องก็ลงตามมือตามวันมันเนาะแต่ละมือ ปีนี้เขาแหกวันพุธเราก็ต้อง ปฏิบัติตามพี่น้อง ตามความเสื่อนะพี่น้องเห็นทางกันมีมือมีวันหิมะ โอ้ยแมงหัวควายหลายอีหลี เห็นบ่แมงอันนี้นะ อืม อืมแมงอันนี้ หลายขนาดพี่น้องตอนเช้านี่ ลองรถไถใหม่เลย หิมะหิมะหิมะ ย่างมาตำลังเด้อ โอ้ย บ่ได้หันตีนพี่น้อง ลองเอาตีนย่างไทยเลยเพราะว่าปลากกแหกไปซื้อบัตร อันนั้นพูดแหละ เก็บใส่หน้าพี่น้อง มา ห่วย เสียงรถไทยคือคอยเท่าไรตอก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  คนปัดคนแพงสิ่งของพี่น้องเอ้ย เฮ็ดหยังกับประนีตประนอม บ่ได้เฮ็ดกระทกกระทาบ่ว่าของเพิ่นของโต ของหมู่ก็แฮงก็แพง อย่ามันนั่นฮักมันเพของหมู่ ของตัวเองก็แพงคือกันอีก อยากวิทย์หนีไว้เด้พี่น้องเอ้ย โอ้เพิ่นเอาตานั้นก่อน คือบ่เอาตาใหญ่นี่ก่อนว่า ไทยสองไห้เลยแหละให้เพิ่นไทยสอง สองสามก็มันได้กะ สองสามไปเลย หิมะหิมะ สิตกกะเลยพี่น้องเอ้ย เดือนหกกะสิเพ่งแหละ เดือนหกเพ่งไปแล้วก็ สิฮอดเดือนเจ็ดแล้วก็ เดือนหกอันน่ะเอาก็ได้เอาแหละ ใกล้เพ่งสิ้นเพ่งไปกะ ใกล้สิฮอดเดือนเจ็ดนี่ก็ต้องได้เอาและกะนะ สิว่าจังเลยจ้ะ หิมะหิมะ แม่งอันน่ะตอมเพิ่น โอ้สิถ่ายคลิปจบอยู่บ่ลอยมึงสิอยู่ได้บ่นี่ ลองรถไถใหม่พี่น้อง หิมะหิมะ เบิ่ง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  <laughs> หิมะ เออเก่งจังสั้นละบ่ ถ้าขืนเฮาก็สิบ่อู้มันพี่น้องเมื่อยได้อู้มันบ่ไหวมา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 เบิ่งรถไถมาไว้ อีเอื้อยน่ะให้ปลุกบ่ปลุกแหละ อืมคือบ่เป็นก้อนขี้ไถเนาะ นี่เด้อน้ำกินเด้อ คือบ่ใส่เลขสองแล่นนำก็บ่ทันหรอวะ มาพี่ แมงไม้ตอมเพิ่น มามา ปลาแมงอันนี้ตอมบ่ลูกบ่ แมงไม้นี่มันตอมนี่แมงหัวควายนี่มันตอมนี่
นานก็บ่อยากเข้าปานใด
เป็นหยัง
มันยังบ่มีคม
มันยังบ่มีคม คือบ่ปรับอีกซะ ก็ปรับให้มันเข้าแหละ ของปรับบ่ได้เข้าได้นะไทยน่ะ ปรับให้มันเข้าจบดี ตัวเองปรับบ่เข้าไผไปติไผไทยบ่เข้า ปรับลงอีกแน่แล้วเบิ่งหอบบ่ได้มีฮอดอัน อิหยัง โอ้ย ปรับไทยน่ะลงให้มันเลิกๆอีกแน่ เบิ่งแต่ก้อนขี้ไทยก็ฮู้มึงกว่าหั่นน่ะ พอแต่เขี่ยเอา เออ ปรับลงอีกก็ได้เออซ้ำนั่นแหละเออ ก็ยังพอใคร ไล่แมงไม้เฮ้ย หาปั๊บขึ้นมาอีกเลย แมงไม้ลายบ่ ให้ได้แม่บอกว่าอย่าลงมาอยู่นั่นไม่เรียบ <laughs> ฮะ ใช้ ใช้ พอไถนาลูก อืมไถนา เบิ่งกลัวพี่น้อง เฮามั่นใส่บอกกับผัวนี่โอ้ยอีหลีแม่ เฮ็ดหยังน่ะบ่ได้ใจ บ่ได้ใจเบิ่งกว่า ไถนาน่ะเบิ่งกว่าก้อนเสียได้สะบ่ลงฮอดพื้น หมู่ไทยคือว่าก้อนขี้ไทยบักเลิกๆหนึ่ง ห้องขี้ไทยบักเลิกๆเป็นก้อนอันนี้ซ้ำขี้อะลิ้น หึนๆนะ คนบ่ยอมเกียรติหมู่เว้าแล้วก็ เถียง บ่ยอมว่าตัวเองเฮ็ดผิดแล้วบ่ยอบ่เบิ่งอีกว่าตัวเองเฮ็ดเป็นอะไรนั้นบ่ยอมเกียรติแล้วก็ฮ้ายเฮาผู้เว้าแท้เฮาเว้าน่ะมันแม่น แม่นก็เว้าบ่ได้บ่แม่นก็เว้าบ่ได้ บ่ยอมเฮ็ดตามหมู่พี่น้องหมู่เว้าถูกก็บ่ยอมเฮ็ดตามอันนี้นะ <laughs> ไปฉายเมื่อบ่ ไปย่างก่อนไป ย่างก่อนเด้อ เถียงกันทุกปีพี่น้องจนแล้วนา เห็นคนอื่นเฮ็ดนั่นสบายใจบ่ได้ยากให้เว้าพี่น้องเอ้ยอหลีเขาเฮ็ดน่ะ คือว่าสบายแต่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  เฮ็ดเขาเฮ็ดหยังก็คือว่าม่อนใจ เห็นอยู่ได้หมู่เฮ็ดน่ะบ่ได้เฮ็ดคือหมู่ ลูกก็แก่ส่งอยากเมื่อ แก่ส่งพี่น้องแก่ส่ง ให้ปรับลงหน่อยรถไถบ่อยากไปอยู่ก็เร่งมันตะหวาโหลด ปะเมื่อปะปะเมื่อปะ มาจมแล้วก็เมื่อปะ จมก็จมออกสื่อเลยได้พี่น้องก็บ่ได้สอได้ ปะปะ อืม ไถนากับเบื้องนี่เบิดเบื้องนั่นยังบ่เบิดลางเทื่อก็สองเบื้องเบิด ในกลางบ่เบิดพี่น้อง อหลี อันนี้บ่แม่นเฮาเว้า อันนี้บ่แม่นเฮาเว้าเอาส่วนนั้นน่ะยังบ่ได้เบิดนี่ ไถนาน่ะกะ แต่คือคนไถนาบ่เป็นนี่แหละ คันน่ะบ่เป็นประเทศนาพันยังแล้วเป็นธงเพราะว่าเออเอามึงเอา สรุปก็คือผู้ผิดก็คือผู้เว้าอยู่แว่งๆนี่แหละ แบบมันแค้นใจหั่นนะพี่น้องโอ้ย ไปเมื่อเมื่อเมื่อปะ เอาแล้วกูเห็นหึนเห็นมันใส่นี่ ไปไป ไป กูก็จะเป็นจะบ่เกิดมาเป็นผู้ชายซะ เฮ็ดเองกูดอก แห้งกูบ่ถึงซื่อๆคะแนนกูถึงกูบ่ได้สอยกูเฮ็ดเองอีก ไปไปไป ไปเมื่อ มันสิถ้าบอกให้มันทายซองให้มันจะจะให้มันขึ้นนี่ แล้วอยู่ดอก ย่างก่อน ย่างก่อนโลด ปะปะปะคืนปะปะ ไปแม่ก็คืนแล้วปะ ตะกะตะกะตะกะพี่น้อง เบิ่งรถไถเนี่ยอีแล้วเคยเห็นบ่นะ อย่าแก้แต่ส่งนะมาแม่อุ้มเอามา